สวัสดีค่ะ พบพ้อกับยายเทียนอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ยายเทียนพามาเบิ่งการไล่ปลาจ้า ลุงเพิ่นมาใส่มองไว้ค่ะ ใส่มองหรือใส่ดาง ใส่ข่ายลงข่ายนั่นล่ะจ้ะ เพิ่นใส่แล้วแล้วเพิ่นก็จะไล่ค่ะ ตอนนี้เพิ่นกำลังไล่เนาะจ้ะเนาะ ไล่ปลา เดี๋ยวเฮามาลุ้นซอยลุงไปพร้อมกันค่ะ ว่าลุงเพิ่นสิได้ปลาหลายบ่เนาะจ้ะเนาะมื้อนี้
พวกเจ้ากวดเขาให้ซั่นดอก ไปปิ้งกับตำบักหุ่ง บ่ได้กินกับตำบักหุ่งเที่ยง ถ้าก้างเนี่ย ถ้าอยากกินปลา ไอ้พวกแขวดี พวกแขวดี พวกมันมีแขวงาน
ลุ้นซอยลุงกันค่ะ
มื้อนี้ลุงใส่จักปาก ใส่จักปากมื้อนี้ ลงสี่ปากคือเก่า มื้อนั้นได้หลายบ่ มื้อละปิ้ง
ลุงเพิ่นว่าปีนี้ปลาบ่ค่อยหลายค่ะ บ่ค่อยได้ปานใด แต่ว่าก็พอได้กินค่ะ เดี๋ยวซอยลุ้นซอยกันค่ะ
ซุมน้อยไหลลงน้ำน้ำ เอามาคัก โอ้ย เลียแต่เด้อผู้หนึ่ง มักคัก ได้ตอนหนึ่งกับปั้นเขาแล้วแล้วเรา โอ้ แต่เก่าก็กินนี่ดอก เขากินแต่ว่าผู้มื้อ โอ้ย ดี
จ้ะ ลุงเพิ่นก็จะไล่จนพอใจเพิ่นละจ้ะ พอใจแล้วเพิ่นก็จะกลับไปกู้ดางค่ะ กู้ดางไป กู้เลยเด้อจ้ะเด้อ กู้ไป ยามไปนำ กู้ไปนำจ้ะ เก็บไปนำเลย บ่ได้ใส่ค้างคืนไว้จ้ะ มาลุ้นซอยลุงกันค่ะ
โอ้ โตงาม โตพอดีงาม แต่ว่าปิ้ง ปิ้งเพราะว่ามันอยากเป็นก้าง โตน้อยๆ มันจั่งก้าง มันจั่งอันนั้นดี โตน้อยๆ แบบว่ารุ่นพอดีน้อยๆ จักหน่อยนั่น บ่มีก้างหยังจั่น ยำหมดเลย
หมานแล้วเนาะจ้ะเนาะ ลุงเพิ่นหมานไปแล้วจ้ะ ปลาสูดจ้ะ ปลาสูดตัวหนึ่งจ้ะ เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาไปปิ้งกินกับตำบักหุ่งค่ะ จ้ะ ยับมาอีกนิดนึงข้างๆ กันก็เป็นปลากดจ้ะ มีปลากดพร้อม ได้ปลากดอีกตัวหนึ่งค่ะ ปลากดก็จะปลดยากแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เรียบร้อยค่ะ
โอ้
เก่าปลาสูดหลาย คือจะเอาอีก กับมีแต้ม
ปีนี้ไอ้เพิ่มจิตเบ็ดอันฝรั่งเพิ่นนั่น หัวแต่สิได้ปลาอีหยังเกาะ ได้ปลาอัน ปลานวลจันทร์สองโต แต่ว่าบ่ทันได้โตใหญ่ลุง โตโลกว่าๆ นี่ล่ะ
พอดีอยู่ซั่น
จ้ะ
ปลาออกจากสา
ที่ลุงเพิ่นยามอยู่นี่คือปากที่สองเนาะค่ะเนาะ ปากนี่ได้โอเคอยู่จ้ะ ได้หลายโตแน่อยู่
ตายเว้ย
วังแลงวังยาหันลุงทุนเราได้ปลากด บุ้ย ได้คักได้แน่ อันเพิ่นหว่านแห ได้คักได้แน่
มุดน้ำเก่งได้
แม่น เรามุดน้ำเก่ง เราเก่งแหอีหลี ว้าย ไอ้เพิ่มได้ย้อนลาวนั่นแหละ <laughs> โตเพิ่นน่ะบ่ได้ไอ้นั่นแหละ
ไม่ มุดน้ำให้หว่านแม่ลงโลดแหละ เอาของเอาแม่โลด เอาแล้วเขาลงยั่งไปยั่งของเขาครับ
เอ้า บ่ได้ไอ้นั่นเลยแม่นบ่ลุง บ่ได้มัด บ่ได้อิหยังเลยแม่นบ่
มันจุดด่างปล่อยเลย
อ๋อ อันนี้คืออันสุดท้ายแล้วนี่
ยังนะ ด่างห่างอยู่
บ่
ไล่ขึ้นไป
ยังเหลือ เอ้า แต่ว่าด่างห่างน่ะยังบ่ทันได้ไอ้นั่น ยังบ่ทันได้ไล่
ไล่ขึ้นไปสุดวางไว้
อ๋อ เอา เฮาบ่ได้แบบว่าวิธีใส่นี่ เฮาบ่ได้มัดใส่อันหลักใส่อีหยังเลยติลุง
ใส่ตะกกหลักมันเนี่ย
อ๋อ พอสุดแล้วเฮาก็วางเลย
วางเนาะ บ่วางสิไปใส่ไส
เอา จักแล้วหนูว่ามันมัดไว้คือจั่งอันอีหยังก็ อ๋อ
แต่ว่าไปวางใส่บ่ถูกมัน
ลงหม่อง ลงหม่องวาง ลงส้นแล้วบัดนี้ ปากสุดท้ายดางห่าง มาลุ้นกันจ้ะว่าสิได้บ่ ดางห่างนี่ได้ตัวเดียวก็คุ้มแล้ว ได้หนึ่งเลยนะลุงนะ ปลาตะเพียนหนึ่ง เอ้ย แซ่บปะโท
ยามจนสุดเส้นแล้วค่ะ บ่ได้จักโต สรุปแล้วดางห่างบ่ได้จักโตค่ะ มาเบิ่งกันค่ะ คุณลุงขึ้นแล้วได้หลายปานใดเนาะค่ะเนาะ ลุงเพิ่นบอกว่าได้ปิ้งหนึ่งค่ะ พอดีแล้วเที่ยงพอดี สิเอาไปปิ้งกับตำบักหุ่งสู่พวกตากข้าวถ่าอยู่บ้านจ้ะ กินกับตำบักหุ่ง ปลามันๆ เนาะค่ะเนาะ ปลาช่วงนี้มันคักละค่ะ จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ สำหรับการรับชมนะคะ